ครับผม กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆ ท่านครับผม ขอต้อนรับสู่ช่องบ่าวฟรีสไตล์นะพี่น้องผม มื้อนี้คือเก่าพี่น้องผม หาอยู่หากินตามธรรมชาติครับผม หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับ อยู่กับบ่าวฟรีสไตล์นะพี่น้องผม มื้อนี้มาอยู่ในป่าเนาะพี่น้องผม มาเลาะหาเก็บเห็ดครับผม อ่ะ เบิ่งบรรยากาศหมาย เบิ่งบรรยากาศสภาพป่าเนาะพี่น้องผมเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องผม ในดง ในป่าในดงครับผม มื้อนี้มาเลาะหาเบิ่งเห็ดเนาะพี่น้องผม เพราะว่าเห็นมันมีแดดออกเนาะพี่น้องผม หลังจากที่เมื่อวานฝนก็ตกครับผม ผมเพิ่งเลาะเข้ามาครับ บ่มีหยังพี่น้องผม มีแต่ดอกกระเจียวครับผม มีแต่ดอกกระเจียว เลาะมาพักหนึ่งล่ะ เห็ดก็บ่ทันได้เห็นเลยครับ แต่ว่ามีคนมาหาอยู่ มีเขาเจ้าเพิ่นเลาะมาหาอยู่พี่น้องผม ถามเขาเจ้า เขาเจ้าลาวก็ได้อยู่สองสามดอกครับ แต่ว่าได้บ่หลาย เพื่อเห็ดมันออกหลงฤดูเนาะพี่น้องผม เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกขนาดครับ ฝนมันตกดีขนาดครับผมเนี่ย เลาะหาตามหม่องที่มันเคยออกเนาะ เพราะว่าผมเคย ปีที่แล้วมาเก็บกะมาเก็บโซนนี่นะครับ เลาะๆ นี่ อ่ะ เดี๋ยวพาย่างไปจักหน่อยเนาะพี่น้องผมเนาะ หาอยู่หากินไปนำกันครับผม มื้อนี้ออกมาเลาะหาเห็ดครับ มีเวลาออกมาเลาะหาเห็ด เพราะว่าเห็นแดดมันออกเนาะ เพราะว่ารอบที่แล้วเมื่อต้นเดือนที่แล้วครับ ฝนตก แล้วก็แดดออกไปมีละ เขาเจ้าเพิ่นได้เห็ดไปเนาะ ผู้ละตาพี่น้องผม แต่ว่ามันอาจสิเบิดแล้วก็ได้ มันอาจจะออกหลงฤดูเนาะ ก็หาอยู่กันหากินกันไปเนาะพี่น้องผม หมานไผหมานมันละจังว่าครับ ในป่าบรรยากาศก็เงียบๆ เนาะ เบิ่งครับ มีแต่เสียงนกเสียงกาครับ แต่ว่าบ่มีหยังเลยพี่น้องผม มีแต่ดอกกระเจียวครับผมนี่ สองดอก ดอกเฒ่าแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่า ถ้าผมพ้อหยังก็สิถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องผมเนาะ ย่างมาก็พ้อเห็ดตัวนี้พี่น้องผมนี่ อันนี้คือเห็ดอิหยังนี่ครับ นี่ครับ เห็ดอิหยังครับพี่น้องผม เห็ดเบื่อหรือเปล่าเนาะ เบิ่งครับ เดี๋ยวจะเก็บให้เบิ่งพี่น้องผมเนาะ นี่ ลักษณะก็สิประมาณนี้ครับ น่าจะเป็นเห็ดเบื่อนะพี่น้องผมเนาะ อ่ะ ผมก็บ่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเห็ดที่ผมเคยเก็บมันก็ลักษณะบ่แม่นแบบนี้เนาะ เป็นเห็ดเบื่อครับผม อ่ะ ไปต่อครับผม มาเจออีกแล้วพี่น้องผม เห็ดอิหยังนะครับ เห็ดเบื่ออีกแล้วพี่น้องผมนี่ครับ ลักษณะมันสิมีแบบขุยๆ นำครับ เห็ดเบื่อครับ ตัวนี้กินบ่ได้เนาะพี่น้องผมเนาะ แต่ว่าก็มีแต่เห็ดเบื่อครับออก เห็ดกินได้ ยังบ่ทันได้เห็นเลย นี่ครับพี่น้องผม โพนนี่เคยออกกะบ่ทันได้ออกเลยครับ โพนตัวนี้จะมีออกเห็ดปวกครับผมนี่ มีออกเห็ดปวกครับ ปีที่แล้วเคยเก็บอยู่ครับ นี่ออกมาโซนนี่เต็มเลยครับ อ้อมไปนี่ อ้อมไปพุ้น อ้อมโพนนี่เลยครับผม เคยเก็บอยู่ หมู่บักใหญ่ครับผม กะยังบ่ทันออก เดี๋ยวพาไปเบิ่งแถวนั้นครับ แถวนั้นมันสิมีพวกเห็ด เห็ดเขาไข่เนาะพี่น้องผม เห็ดตะไคร่หยังประมาณนี้เนาะ ถ้าเอิ้นชื่อเห็ดบ่ถืกก็ขออภัยด้วยครับผม เห็ดตะไคร่ล่ะเพิ่นว่าเนาะ ภาษาไทยเขาเอิ้นเห็ดตะไคร่ ถ้าอีสานเฮาก็เอิ้นเห็ดเขาไข่ ประมาณนี้เนาะพี่น้องผมเนาะ ภาษาเขมรก็เอิ้นเห็ดอิหยัง ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกกันนี่นะครับผม ภาษาเขมรก็เอิ้นอีกอย่างหนึ่งเนาะ แต่ละภูมิภาคก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ พี่น้องผมครับ ย่างมาสักพักแล้วครับผม นี่ มาเบิ่งครับผม มาเจอครับ นี่ครับผม มันคือเห็ดผึ้งครับผม เห็ดผึ้งหอม นี่พี่น้องผม หลายเติบอยู่พี่น้องผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้องผมเป็นหมู่เลยครับ หมู่เลยครับ หมู่ใหญ่ครับ เห็ดผึ้งหอมเนาะพี่น้องผมนี่ครับ เต็มเลยครับ เหลืองๆนี่ครับ แม่นเบิดนี่ครับ พุ่น อ่ะพี่น้องผมมาเก็บนำกันครับผม บ่ต้องลีลาครับผม เลาะมาบักโดนแล้ว เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนพี่น้อง มีทางนี้ก็มีครับ โอ้ หลายแฮงพี่น้องผม นี่ครับ นี่ นี่ครับ อยู่ใต้ใบไม้เนาะ นี่ครับ โอ้โห เหลืองอร่ามเลยพี่น้องผมนี่ นี่ครับ อ่ะ เก็บนำกันครับผม มาเก็บนำกันพี่น้องผมเนาะ นี่เอาตะกร้าหน่อยมาครับ กะต่าหน่อย เอาพี่น้องผม นี่ครับ มีดก็บ่ค่อยเข้าเนาะ เอา เดี๋ยวกองไว้นี่ก่อนเนาะ ขอเก็บกองไว้ก่อนพี่น้องผม เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งผลงานกันทีเดียวเลย นี่ครับ โอ้ หลายดอกเติบครับ ไป เก็บทางพุ้นต่อครับ โอ้ ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับพี่น้องผม ดอกนี้ใหญ่ ใหญ่สุดแล้วดอกนี้ครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับนี่ ทางใต้นี่มันคือแบบฮังผึ้งเนาะพี่น้องผมเนาะ นี่ ลักษณะประมาณนี้ครับ เอา เก็บอีกครับผม ใส่มือเลยครับผมน้องผม ไม่ต้องใส่มีดดอก ยังตัดขาทีหลัง นี่ครับ เหลืองอุยหุยอยู่ครับ หลายหลายพี่น้อง นี่ครับ สงสัยบ่มีคนมาโซนนี้บ่พี่น้องผมนี่ มันบ่ทันได้ฮู้นะว่าเห็ดออกครับ มื้อนี้ก็แค่มาเลาะเบิ่งซื่อๆเนาะ นี่ฮะ ประมาณนี้เนาะ นี่ เหลืองอร่ามเลยเนาะ น่าสิเอิ้นว่าเห็ดผึ้งหอมเนาะพี่น้องผมเนาะ ทางอื่นเอิ้นว่าจั่งใดก็เม้นบอกกันได้เนาะพี่น้องผมนี่ เดี๋ยวกองไว้นี่ก่อน ทางนี้ก็มีครับพี่น้องผมนี่ ทางนี้ก็มีครับ สามดอก เอา เก็บนำกันครับพี่น้องผม เก็บรัวๆเลยครับ เบิ่ง หลายบ่หลายพี่น้องผมนี่ บ่ทันเบิดเลยครับ ทางนี้อีกครับ นี่เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อน โอ้โห นี่ครับ พอได้แกงอยู่พี่น้องผม นี่ครับ เอากองไว้นี่ก่อน บ่มีไผมาดอก เขาเจ้าบ่มีไผฮู้ดอก โอ้ ใต้ใบไม้หลายครับ เพีย พี่น้องผม นี่ครับ <coughs> นี่อีก นี่อีก ใต้ใบไม้หลายครับ กองไว้ก่อน โอ้โห ทางพี้ก็มีครับ นี่ครับ นี่อีกพี่น้องผม หลายหลายหลาย นี่ครับผม เอากองไว้ก่อน นี่อีก ใต้ใบไม้นี่ครับ เต็มเลย โซนนี้บ่เคยมาบ่เทื่อพี่น้องผม โอ้โห เห็นแต่ทางอื่นเขาเก็บเนาะ เพิ่งได้เก็บนี่แหละพี่น้องผม นี่ โอ้ กะต่าน้อย เอากะต่าน้อยมาครับนี่ อ่ะ ใส่ไปก่อน ดอกน้อยๆ มันสิหักครับนี่ โอ้ย นี่อีกครับ นี่ แม่นเบิดนี่ครับ แม่นเบิดเลยนี่ ขออภัยนะครับ ผมบ่ได้ตั้งกล้องเก็บดีๆเนาะ มันดอกมันน้อยครับ มันเก็บยาก ก็เลย อ่ะ ดึงเอาจั่งซี้เลยครับนี่ มันจั่งได้ไวๆเนาะพี่น้องผมเนาะ อ่ะ นี่ครับผม อุ้ย แค่นี้ก็เต็มแล้วพี่น้องผมเบิ่ง เพียอีกพี่น้องผม เพีย เต็มเลยครับนี่ นี่ครับผม นี่ ตาสะออนคักพี่น้องผมนี่ เห็นแต่ผู้อื่นเขาเก็บกันเนาะ เจ้าของได้เก็บแล้วครับผม นี่ เป็นไงครับ เห็ดผึ้งล้วนๆครับพี่น้องผม นี่ครับ มา เก็บนำกันพี่น้องผมนี่ครับ จะเด็ดขามันออกเนาะ นี่ครับ เด็ดขามันออก มาเบิ่งกันพี่น้องว่าหลายส่ำใดครับ โอ้ นี่ครับ เนี่ยกองหนึ่งนี่ ใส่นี่อีกไปแล้วหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องผม เอา เก็บนำกันครับผม เด็ดขาออกก่อน หมู่เดียวเด้อพี่น้องผม หลายเติบเลยครับ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเด็ดขาก่อนเนาะพี่น้องผมเนาะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาครับ มาพี่น้องผมมาเบิ่งผลงานครับ นี่ครับ กะต่าน้อยๆนี่ เกือบเต็มเลยครับผม มีแต่เห็ดผึ้งล้วนๆนะพี่น้องผมเนาะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหอมหรือเปล่าเนาะพี่น้องผม บ่แน่ใจเนาะ ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกกันเนาะพี่น้องผมเนาะ แต่อยู่นี่เขาเอิ้นเห็ดผึ้งหอมพี่น้องผมเนาะ ลักษณะสิเป็นสีเหลืองๆออกส้มๆพี่น้องผม เหลืองๆส้มๆนี่ครับ คล้ายๆเห็ดผึ้งตองเนาะพี่น้องผม แต่บ่แม่นครับ เห็ดผึ้งตองสิออกสีเหลืองอ่อนเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องผมเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเลาะหาอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องผมเนาะ เพื่อเจอเห็ดชนิดอื่นเนาะ โอเคครับผม ไป ลุยกันครับ มาฮอดหมายโซนไอ้เห็ดไข่นะพี่น้องผม เห็ดตะไคร่หรือว่าเห็ดเขาไข่เนาะพี่น้องผมเนาะ นี่ครับ กะต่าน้อยๆหนึ่งพี่น้องผมนี่ เต็มเลยครับ หมู่เดียวครับ เห็ดผึ้ง นี่ล่ะ แถวๆนี้มันสิมีเห็ดไข่ออกเนาะพี่น้องผมเนาะ อิหยังโผล่มานี่ โอ้ นึกว่าเห็ด ตกใจไปเลย เนี่ย มันเป็นโซนนี่เนาะ ก็สิมีคนมาเบิ่งนั่นแหละพี่น้องผม เพราะผมเห็นฮอยรถมอไซค์ของอ้ายเพิ่นเนาะ อ้ายเพิ่นมักเลาะมาเบิ่งเนาะ เพิ่นฮู้หม่องเนาะ บ่มีเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวสิไปอีกจักหน่อยนะพี่น้องผม เลาะไปอีกจักหน่อยครับ กะย่างมาทั่วเลยเนาะพี่น้องผมเนาะ ย่างมาทั่วป่าแล้วครับผม บ่ทันได้พ้อเห็ดอีกเลย ก็พ้ออยู่แค่หมู่เดียวนี่เนาะ แสดงว่าเห็ดยังบ่ทันได้ออกปานใดเนาะพี่น้องผม บ่ทันได้ฮอดฤดูกาลมัน กะพอได้แกงอยู่พี่น้องผม ถือว่าหลายเติบอยู่ครับเนี่ย หลายเติบอะพี่น้องผม หมู่เดียวครับผม เพราะว่าเลาะมาโซนแถวๆนี้ก็บ่มีเลยครับ อ่ะ จั่งใดก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ ก่อนสิลาจากกันก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวฟีไตนะพี่น้องผมเนาะ อ่ะ จั่งใดก็ ถ้าบ่กดติดตามก็กดไลค์ คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกันได้ครับผม อ่ะ จั่งใดก็ สำหรับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุข ความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผม ร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนนะพี่น้องผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม